วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้พร้อมใจกันอธิษฐานจิตอยู่จำพันษานวัดพระธรรมกายในฤดูการเข้าพรรษานี้เป็นฤดูการที่เหมาะสมต่อการบำเพ็ญสมณะธรรมเป็นอย่างยิ่ง เราะว่าอากาศไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปฉะนั้นภายในภรษาอางนี้นะจ๊ะซึ่งมีเวลาจำกัดและเกินก็ให้ลูกทุกๆโลกที่ได้ตั้งใจมาบวชกันแล้วเนี่ย ทางพระเก่าพระใหม่ให้ใช้ทุกอนุวิธีตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมกันตั้งใจฝึกตอนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้บวชให้ได้ดสองชั้น ให้สมกับที่พเราได้ตั้งใจมาบวชอย่าสักก่ว่าบวชไปอย่างนั้นไอ้มันหมดไปในแต่ละวันในแต่ละคืนเพศสมณะนี้เป็นเพศภาวะอันสูงสุดเฉพาะผู้มีบุญมีบรารมีเท่านั้นที่สั่งสมบุญบรารมีมายาวนาน สิงจะเข้าสู่เพศภาวะนี้ได้โลกทุกๆโลกโลกเป็นผู้มีบุญบารมีกันมาทั้งสิ้นจิงได้ตัดสินใจทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งในทางโลกให้โอกาสตัวเองเนี่ยมาบวช ทั้งพระเก่าพระใหม่ล้วนเป็นผู้มีบุญมีบารมีทั้งสิ้นที่จะได้เข้าถึงธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่บรลุขอเพียงให้ตั้งใจบำเพ็ญสมณนะรมให้เต็มที่ อย่าให้วันคืนมันผ่านไปโดยปล่าประโยชน์ต้องรีบชิงช่วงที่เรายังพอมีเลี่ยวมีแรงยังแข็งแรงอยู่บำเป็นสมณะธรรมให้เต็มที่ทำที่จะทำให้เป็นสมณะนั่น คือการฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้ใจเราอยู่กับตัวยูดทิ่ฐานตั้งตอนดังเดิมภายในคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราบรรลุทำได้ กลั่นจิตกลั่นแจเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ได้จะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพยามาได้ก็จะต้องนำใจกลับเข้ามาสู่ภายในให้มาหยุดมันนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เป็นสิ่งที่พยามานี่กลัวนักกลัวหนาทีเดียว กลัวการที่ใจของโลกโะกโลก,โลกโมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพราะว่ใจมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แล้วนี่ความบริสุทธิ์กายวาจาัใจจาะบังเกิดขึ้นจนเห็นความบริสุทธิ์เป็นดวงใส มันเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งจะนำไปสู่การเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็จะเห็นกายต่างๆซ้อนๆกันอยู่ภายในเป็นยันๆันกับใบเป็นต้น ก็จะทำให้พ้นจากการเป็นบาปเป็นท่าของพยามมาเพราะนั้นพยามมาจึงกลัวนักกลัวหนาทีเดียวโดยความกลัวพยามารจึงได้ดึงใจของเราลุดออกจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้ไปติดกับโลกภายนอก ติดรูปเสียงกิรสัมหัสธรรมลมและกายใ,ใจมีเครื่องปันธนาการของชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละเมื่อจิตยาบพยายามมาก็จะสอดธาตุทำที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นบาปเป็นอกุศลสอดกิเลสความโลภความโกรธความหลงเข้ามาบังคับกายบังคับวาจาบังคับใจให้เรากระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งความคิดคำพูดและการกระทำแล้วก็ รับคดีเราให้มีวิบากกรรมเต็ดกั็ไม่ข้ามเพรข้ามชาติอีกทั้งเอาความไม่รู้ธาตุไม่บริสุทธิ์มาครอบงำเห็นจันพิรู้หรือกายวาจาใจของเราเป็นหมดสภาพที่จะไปรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ชีวิตจึงวนเวียนอยู่ในวัตาสงสารเวียนตายเวียนเกิดแบบผู้ไม่รู้ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ซ้ำาๆำซากๆอากาวิบากกันรบังครับไอเราไปอบายมึงจะเกิดในมหาอนรลกเรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเลยว่าเป็นมนุษย์ก็ไม่รู้อีก จเจอวิบากกำลังใจมากมายกว่าเราจะรู้ตัวก็ต้องมาเจอท่านบุรู้ก็ต้องค่อยๆสังสมบุญบาร,รมีในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงได้พระองค์หนึ่งเรื่อยๆมาได้เย็นได้ฟังคำตั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพออาร,าาร,ระอรหันต์และอริยชาติทั้งหลายหรือท่านผู้รู้ทั้งปวงเราจึงจะมีความรู้ตรงนี้กว่าที่จะนำจิตกลับมาสู่ภายในได้ก็ต้องใช้เวลายาวนานดีๆนับไม่ถ้วนก็สัมมาสาุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่มีเวทเลยแม้พระองค์เดียว ท่านตัดสรู้ธรรมคือความรู้แจงแ้งจะเกิดจากการเห็นเห็นแจ้งนี้วิเทยียเดียวกันหมดคือท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยไปร่างเรื่องอะไรเลยไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆทั้งปวงและนำใจกลับเข้าไปสู่ภายใน หยุดนิ่งอยู่ภายในตัวนั้นถูกส่วนก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในดวงทาก็ลอยบังเกิดขึ้นมาและทั้งการน,นิ่งอย่างเดียวหยุดนิ่งอย่างเดียวเรื่อยๆจนกระทั่งได้บรรลุทำเรื่อยไปตามลำดับ เห็นกายในกายเบทานาในเบทนาจิตในจิตธรรมในธรรมดังกล่าวที่ซ้อนซ้อนกันอยู่ภายในโดยเฉพาะกายที่สำคัญคือพระธรรมกายที่อยู่ภายในจะเป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วกายนี้มีธรรมจักขุคือเห็นได้ราบตัว มีญาทัศนะเครื่องอย่างรู้ซึงกิ้ความรู้ขึ้นมาเรียกว่าปัญญารวมกันเป็นหมวดมู่มเป็นวิชาแสงสว่างมังเกิดขึ้นแต่ขุยญาปัญญาวิชาแสงสว่างรวมประชุมอยู่ในกลางองค์พระธรรมกายเมื่อท่านได้รู้ได้เห็น ตั้งแต่ได้บรรลุเพเพนิวาสนานุตยาณคือระลึกชาติผลหลักได้คือเห็นเป็นเรื่องเป็นราวของชีวิตของท่านในแต่ละภพแต่ละชาติถอยหลังกันเรื่อยไปเลยแล้วก็เราเห็นการขยิดขึ้นระดับแปลงสัปสัตว์ทั้งหลายจนกระทั่ง เห็นกิเลสที่คำามาบังคับรู้จักว่าโลภะลักษณะมันเป็นยังไงโทสะโมหะถ้าเขาขจัดสิ่งนั้นจะกระทั้งหมดสิ้นไปแต่ากายทางบัลันตัสมาสมุจเจ้าในบริสุทธิ์ลดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายมีบรลมสุขบังเกิดขึ้น สุขที่ไม่มีประมาณความบริสุทธิ์ที่บังเกิดขึ้นมาพร้อมกับการหลดพ้นใจกิเลสอาสวะเมื่อท่านตั้งระศาสนาประกาศธรรมองท่นานโดยเฉพาะพระสัมมาสามัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ไอ้แก่พระปัญจบคีท่านจะวงปัญจบคีทั้งห้า ก็ได้รธรรมไปตามลําดับเห็นไปตามลําดับเช่นเดียวกับระองค์เหมือนกันเพราะฉะนั้นพรรษานี้เราได้มาบวชแล้วให้ลูกทุกคนได้ใช้ทุกอวินาทิอโนวินาทีให้เป็นไปเพื่อการนี้ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง อย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรั้งในเรื่องใ,ใดๆทั้งสิน้นนี่เป็นกรณีกิจกิจของสงฆ์ที่ควรกระทำของพระของนักบวชที่เด้กับมาบวชแล้วเียแม้ว่าลูกจะมีกิจวัตรกิจกรรมมีภารก,กิจอะไรก็ตามอย่าละเว้นสิ่งนี้ ให้ทำควบคู่กันไปเหมือนลมหายใจเขาออกทีละไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังหายใจเข้าหายใจออกข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างๆก็เป็นสินเกื้อกูลให้เรามีความบริสุทธิ์บริบูรณ์เป็นพระแท้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ทำควบคู่กันไป มันตรึกมันนึกมันคิดเอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดคู่คู่กับภารกิจกิจวัตรกิจกรรมอะไรต่างๆในทุกๆวันถ้าลูกทำได้อย่างนี้เนี่ยใจก็จะอยู่กับเนื้อกับตัวใจก็จะไม่เคลื่อนไปที่ไหนก็จะได้บรรลุทำได้ การบวชในคราวนี้เราก็จะสมปรารถนาแม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ตามก็ได้ชื่อว่าเป็นพระแท้เป็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นที่เคารพสการะบูชาของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลายเราก็ได้บุญมากโยมพ่อโยมแม่ก็ได้บุญมากญาติโยมสัพพสัตทั้งหลายก็ได้บุญเยอะ ญาติโยมที่สนับสนุนเราก็จะมีส่วนแห่งบุญตรงนี้ได้มากเพราะฉะนั้นให้ใช้ทุกอนุวินาทีนะลูกนะเป็นใบเพื่อการนี้การบวชในคราวนี้โดยเฉพาะัรษานี้ก็จะเป็นภาษาที่มีคุณค่าสมกับเป็นชีวิตของนักบวชแล้วก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบ ให้กับผู้ที่จะมาบวชในภายหลังนึกเมื่อไหร่ล้วก็ปลืม้มนึกถึงวันเวลาที่ผ่านมาในเพศสมณนนะแล้วก็ปลืม้มแม้จะลาสิกขาออกไปกระทำมีความจำเป็นจะต้องไปอยู่ทางโลกนึกเมื่อไหร่ล้วก็ปลืม้มบัดช่วงที่เราให้โอกาสตัวเองมาบวชเราได้เป็นพระแท้ ได้ฝึกตอนตอนหิบมินตมบะเป็นพระแท้โดยเฉพาะพรรษานี้สำหรับพระบ,บวชใหม่นเจ๊ะโดยเฉพาะพรรษานี้เป็นต้นไปความปลื้มมาเกิดขึ้นจะยังใจให้เรานี้บริสุทธิ์สูงสุงมมีความภาคภูมใิใจเล่าสู่กันฟังให้ใครฟังได้ยินได้ฟัง เขาก็จะปลื้มตามแล้วก็อยากบวชอย่างเราหาตัวเองบวชเป็นดากอยากจะไปชวนสมาชิกในครอบครัวมูญ,ญาติหรือผู้มีบุญต่างๆมาบวชถ้าเริ่มต้นที่เราได้ดีอย่างนี้กระแสงความรู้สึกความดีก็จะขยายออกไปพระศาสนาก็จะตั้งมัน่นแล้วก็แผ่ขยายต่ออไปอีก ผลสะท้อนที่จะกลับคืนมาคือบารมีของเราบุญพิเศษของเราที่เราได้ฝึกตอนตอนเหวี่ยเป็นระบะเป็นพระแท้เราปลื้มกอดและเล่าสู่กันฟังให้ใครฟังเขาปลื้มตามพระศาสนาตั้งมัน่นโดยเราเป็นหนึ่งในนั้นที่ช่วยกันรักษาศาสนาสืบทอดพระศาสนา เป็นอายุพรรศาสนาช่วยประกาศศาสนาเป็นต้นบุญ้นแบบของรศาสนาบุญพิเศษนี้ก็จะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าเราจะเป็นจะต้องลาสิกขาไปก็ตามเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแรกของมันษานี้ให้ลูกทุกคนทุกรูปให้ตั้งอกตั้งใจให้ดีมันสังเกต ให้มีสติอยู่ตลอดเวลาให้จิตเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วอยู่เสมอถ้าเรามีสติเวลากิเลสที่พยายามสอดเข้ามาจะเป็นกิเลสตะโกนไหนก็ตามเราก็ปัดมันทิ้งไปเลยก่อนที่มันจะปรุงแต่งให้เราไปคิดเราปัดทิ้งไป เช่นสมมติว่าสอดความโลกกันมามีความทยานอยากแบบทางโลกพอเข้ามาจะปรุงติดแล้วก็ปัดทิ้งไปเลยหรือโทะความขัดเื่องขุนใจพอจะเกิดขึ้นก็ให้รู้ทันแล้วปัดทิ้งไปเลยโมหะก็เช่นเดียวกันมีความคิดที่จะไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด พอมันสอดเข้ามาเราต้องปัดทิ้งไปอย่าให้มันปรุงจิตปรุงใจของเราให้เป็นอย่างนั้นมันสังเกตอย่างนี้ได้มันก็จะค่อยๆละไปทีละตัวสองตัวทีละเล็กทีละน้อยไม่ช้าก็มันเทาเบาบางไปเรื่อยใจเราก็จะใสใจจะสะอาดใจจะบริสุทธิ แต่ทางลัตติสุดก็คือเอาใจหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกายให้เห็นดวงสสใสใสเห็นองค์พระใสใสกิเลสก็จะไม่ได้ช่องที่จะสอดเข้ามาใจเราก็จะบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปและยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่มีมโนปณิธานม,มุ่งมั่นที่จะศึกษาวิชาธรรมกายอันสานี้ เป็นวนชาที่เหมาะอย่างมากดังที่ได้กล่าวไปแล้วเรายังมีเรี่ยวมีแรงมีความแข็งแรงฝึกจิตฝึกใจไว้ที่กลางกายให้ได้ตลอดเวลาให้เข้าถึงดวงใสๆให้ได้ถึงองค์พระภายในให้ได้มันฝึกซ้ำๆอย่าเบื่อนาย ฝึกอย่างมีฉันทะฝึกไปเรื่อยๆร,รักที่จะฝึกฝึกไปทุกวันควบคู่กับภารกิจกิจวัตรกิจกรรมาจํำวันสักวันเราก็จะสมความปรารถนาฉะนั้นให้ตั้งอกตั้งใจกันให้ดีนะลูกนะพรนศานีหลวงพ่อขอให้ลูกทุกๆรูป จงมีสุขภาพพระนามไว้ที่แข็งแรงให้ปหลอดจากสิ่งที่เป็นข้าศกต่อการกระสดและการประพปุโปรมจันทร์ให้เข้าถึงวิชาธรรมกายมีรู้มียามแม่นยำถูกตั้งรองรอยตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการเธอ